สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้อง อีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาชมต้นมะละกอหรือว่าต้นหมากหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่สาวบัวปลูกเอาไว้ก็ได้ประมาณ 2 เดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาชมความแตกต่างในระหว่างตอนที่ปลูกตอนนั้นกับตอนนี้ มันสิมีความเปลี่ยนแปลงไปได้ส่ำใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตามสาวบัวมาเบิ่งกันเลยเนาะ ต้นหมากหุ่งที่สาวบัวปลูกเอาไว้ในตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีทั้งเบิดสามต้นพี่น้องเนาะ แต่ว่าต้นหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวบัวไปพรวนดินเนาะพี่น้อง ไปพรวนดินแล้วก็ไปถืกฮากของเขา เขาก็เลยเรียบร้อยแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตายเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็เหลือสองต้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีต้นที่หนึ่งก็คือปลูกให้ต้นเตี้ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องก็สิสังเกตเห็นชัดเจนเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นที่หนึ่งคือปลูกให้ต้นเตี้ย ต้นที่สองก็คือให้ลูกดกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งกันเลยว่าในระหว่างสองต้นมันสิมีความแตกต่างกันแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งข้างในต้นเขาสิมีหยังบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เขาก็เริ่มมีดอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มมีดอก นี่ก็คือเป็นพัฒนาการในแต่ละช่วงแต่ละวัยเนาะที่สาวบัวมาอัปเดต แต่ว่าก็แต่โดนแล้วสาวบัวบ่ได้มาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเป็นต้นแรกเนาะ เดี๋ยวสาวบัวสิพาทุกคนมาเบิ่งต้นที่สองเลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ต้นที่สองนี่คือเริ่มมีลูกแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่ กำลังเริ่มเป็นลูกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็ดอกกำลังสิหล่นเนาะพี่น้องเนาะ ดอกกำลังสิหล่น แล้วก็สังเกตเห็นก็สิเริ่มมีลูกเนาะ แล้วก็สิมีดอกออกมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ อันนี้คือปลูกแค่ 2 เดือนพี่น้อง ระยะ 2 เดือนเนาะ ก็เริ่มเห็นผลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มเห็นผล แต่ว่าต้นก็บ่สูงเด้พี่น้อง ต้นก็บ่สูงเนาะ ถ้าแม่นเทียบก็สิแม่นประมาณเมตรกว่าหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณเมตร 20 หรือว่าเมตร 50 สูงสุดเนาะ สำหรับต้นที่สองเนาะ แต่ว่าต้นแรกก็คืออยู่ที่ 1 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ 1 เมตรเนาะ เพราะว่าคืออย่างที่สาวบัวเว้าเนาะ ก็คือต้นนี้ก็คือปลูกให้เตี้ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เตี้ยสมใจอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ส่วนต้นที่สองก็คือให้ลูกดกเนาะ ก็ความแตกต่างเฮาก็สิเห็นได้ชัดเจนเนาะ อันนี้ก็คือต้นแรกเนาะ ให้ต้นเตี้ยก็คือเฮาก็เห็นผลชัดเจน แต่ว่าลูกของเขาก็ยังบ่ทันได้มีปานใด หรือว่าบ่ทันได้เห็นดอก เห็นลูกเขาเนาะ แต่ว่าต้นที่สองนี่ที่เฮาว่าให้ลูกมันดกเนาะพี่น้อง ก็คือก็อย่างที่เฮาคิดเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เขาก็สิเริ่มมีลูก แล้วก็ดอกของเขาก็สิ ປົ່ງອອກມາເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືເຫັນຜົນຊັດເຈນເນາະ ກະຄ່ອນຂ້າງທີ່ຊິແບບວ່າ ชัวร์เนาะพี่น้องเนาะ ว่าวิธีการปลูกคือมันได้ผลจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ กะถ้าผู้ใดสนใจเนาะ อยากนำไปทดลองปลูกในสวนหรือว่าตามบ้านตามหยังกะลองไปทดลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปที่สาวบัวปลูกเนาะ กะสามารถย้อนเข้าไปเบิ่งเนาะในคลิปก่อนๆ เพราะว่าสาวบัวได้เฮ็ดคลิปไว้ให้เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กะสำหรับในคลิปนี้เนาะ กะสาวบัวกะสิขอจบเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสาวบัวกะสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวบัวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ หลังจากนี้เขาสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ กะสำหรับในคลิปนี้สาวบัวก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่คอยติดตามสนับสนุนเป็นกำลังใจ แล้วก็รับชมคลิปนี้เนาะ สาวบัวกะขอฝากไว้นำแหน่เด้อ สำหรับช่องสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่นเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง